สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับของ IC811 Plus หรือ TM8118 เป็นตัวเดียวกันนะครับ ต่างที่รหัสรูปทรงอะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ มันฟังช่องเดียวนะครับปุ๊บ เนี่ยครับ คือหมายความว่า cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับนะ cursor อยู่ข้างบนเห็นไหมครับตัว main ถ้า cursor มาข้างล่างแบบนี้นะครับมันก็จะฟัง ล่างได้อย่างเดียวนะครับสังเกตง่ายๆก็คือว่า main อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับอันนี้มัน main อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับถ้า main อยู่ข้างบนนี้กดมามันก็เข้าเลยนี่ครับเห็นไหมครับ วอจากตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ได้เลยแต่ถ้าจะเป็นตัวล่างครับตัวล่างปุ๊บ ตัวล่างผมจะวอมาช่องล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ช่องล่าง153เนี่ยครับกดปุ๊บ เห็นไหมครับไม่ได้ครับมันคือ standby ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับก็คือ standby ช่องบนนะครับแต่ถ้าจะ วอข้างล่างนะครับก็ให้มันอยู่เห็นไหมครับให้มันอยู่ช่องตัว main อยู่ข้างล่างมันก็วอได้เลย เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะวอตัวบนมันก็ไม่ได้นะครับ นี่คือ standby ช่องเดียวนะครับอันนี้คือฟังช่องเดียวนะครับทีนี้เราจะ ฟัง2ช่องพร้อมกันมาบนก็รับได้มาล่างก็รับได้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ไปกดที่ไมค์นะครับเดี๋ยวกดที่ไมค์เนี่ยครับกดที่เมนูนะครับเมนูปุ๊บ ปุ๊บมันจะขึ้นเซตเมนูมา1 2 3แบบนี้นะครับให้เรากดเลข3ที่ไมค์นะครับกดเลข3ที่ไมค์ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาตัวแรกเลยนี่ครับ Double Watch เนี่ยครับตัวนี้เลย ให้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนที่ไมค์นะครับนี่ครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นนะครับเพื่อจะเป็น on นะครับเนี่ยให้มันเป็น on แบบนี้นะครับถ้าเราปิดแล้วก็เป็น off แบบนี้นะครับกดลูกศรขึ้นให้เป็น on เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับตัวนี้นะครับปุ๊บ มันก็เป็น on เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็กด exit ออกมาครับปุ๊บเราจะมาทดสอบกันนะครับทีนี้ นะครับ ผมจะวอตัวบนเลยนะครับวอตัวบนเลยนะครับ วอ นี่เลยนะครับ ปุ๊บ เนี่ยได้เลยเห็นไหมมันกระโดดมาบนเลยเห็นไหมครับ วอตัวล่างนะครับ วอตัวล่าง เดี๋ยว เปิดไฟก่อนนะครับวอตัวล่างนะครับ วอตัวล่างนี่ครับ เนี่ยครับมันก็กระโดดมาล่าง เห็นไหมครับได้เลยครับทั้งบนทั้งล่างนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อีกนิดหนึ่งทีนี้นะครับถ้าเราจะฟังช่องเดียวนะครับ ฟังช่องเดียว โดยที่เอาเหลือความถี่เดียวนะครับ เหลือความถี่เดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้กดตัวเมนูนะครับเมนูแล้วก็ V ทับ M นะครับมันจะเหลือช่องเดียวนะครับ กดเมนู กด V ทับ M ปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะเหลือช่องเดียว กลับมา2ช่องก็กดเมนู V ทับ M ปึ๊บ เห็นไหมครับง่ายๆไม่ยากครับทีนี้ถ้าเราจะ standby 2ช่องเราจะปิด ให้ฟังช่องเดียวเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับไปที่เมนูที่ใหม่นะครับไปที่เมนูที่ใหม่ ให้กดเมนู1ทีครับมันจะขึ้น มา3หัวข้อนะครับให้เรากดเลข3นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มัน on อยู่เห็นไหมครับเราก็กดลูกศรลงนะครับลูกศรลงปุ๊บให้เป็น off เห็นไหมครับพอ off เสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันปุ๊บ เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับก็เรียบร้อยครับนี่ครับก็คือหมายความว่า ตอนนี้นะครับก็คือ cursor อยู่ที่ไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับ cursor อยู่ B ก็คือรับ B อย่างเดียวนะครับ cursor อยู่ A ก็รับ A อย่างเดียวนะครับเนี่ยครับ วิธี ฟัง2ช่องหรือฟังช่องเดียวมันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ